จัดรถเก๋งซีดานขนาดกลางรุ่นท็อปมาให้เลือกอีกหนึ่งคัน เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับ Honda Civic เอฟ ซี เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล คันนี้ได้ปีใหม่ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นสภาพสวยๆ ประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ กับโปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรับไปอีกนะคะขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วันดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีก สองหมื่น กิโล สองครั้ง ใครสนใจ Civic เอฟ ซี เก๋งซีดานขนาดกลางมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี และวันนี้แป๊บพารถเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานขนาดกลางเครื่อง พันแปดร้อย รุ่นท็อปต้องจัดตัวนี้เลย เข้ามาใหม่สภาพสวยงามมาก เป็น Honda Civic ตัว เอฟ ซี เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล คันนี้ปี สองพันสิบแปด ไมล์หลักหมื่นสภาพสวยๆ หล่อๆ เท่ๆ ใครต้องการรถออกง่ายสภาพสวยได้รถแบรนด์หลัก ออกห้างป้ายแดงหลักล้านมาจัดตัวนี้ในราคาครึ่งต่อครึ่ง ใครที่สนใจ Honda Civic เครื่อง พันแปดร้อย มาจัดรุ่นนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถทั้งภายนอกและภายในกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานขนาดหรูกับ Honda Civic คันนี้เลยน้องแป๊บจัดมาให้อีกหนึ่งคัน สภาพสวยๆได้ตัวท็อปด้วยตัวนี้เดี๋ยวมาดูสภาพรอบๆคันทั้งภายนอกและภายในกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Civic นะคะตัว เอฟ ซี กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยมาพร้อมโลโก้ของ Honda ใหญ่ๆตรงกลางเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกไฟหน้าโปรเจคเตอร์ส่องสว่างได้ไกลมาพร้อมไฟหน้าลูกแก้วสวยๆแบบนี้เลยคันนี้โคตรเท่ดุดันสวยงามมากดีไซน์ของเขานะคะสำหรับ Honda Civic รูปลักษณ์ภายนอกภายในดีไซน์ออกมาสวยเท่ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน มาชมสภาพด้านข้างของตัวรถนะคะสำหรับตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกอไม้มาอย่างแน่นอนลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะว่ารถที่นี่เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ และไม่มีรถติดแก๊สเลยนะคะตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่ารถที่นี่รถสวย ด้านข้างของตัวรถตัวนี้นะคะไฟเลี้ยวต่างๆก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลยตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะสีทูโทนนะคะสวยๆแบบนี้เลยได้ตัวยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ตัวนี้ได้ขอบยาง สิบหก ได้ยางปีใหม่ด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะได้ยางแม็กซิสดอกยางหนาๆปี สองพันยี่สิบสี่ ผลิตสัปดาห์ที่ สิบสาม นะคะปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวยางเราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นดอกยางหนาร่องลึกขัดเงามาให้แบบสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะลูกค้าสามารถใช้งานได้แบบยาวไปเลยสำหรับตัวยางของเรา มาดูสภาพด้านข้างของตัวรถกันเลย ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อม สภาพสวยๆแบบรอบคันกันไปเลยสำหรับคันนี้ เบ้ามือจับเป็นโครเมียม แผงประตูนะคะ ด้านบนก็ครอบด้วยโครเมียมนะคะ สวยๆเท่ๆ เอาใจใส ลูกค้าที่ต้องการ Honda จัดคันนี้เลย แผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้เลย ตัวนี้นะคะ สภาพสวยเดิม ตัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะคะ นี่แข็งนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดเดิมๆจากโรงงานกันไปเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ใครต้องการตัวนี้นะคะ Honda Civic สภาพสวยเดิม รถไม่โดนข้างมาอย่างแน่นอน ใครที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถเข้ามาชมตรงนี้ได้เลยนะคะ ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คของตัวรถทั้งสี่บานประตู ตัวนี้ก็มีเม็ดอาร์ค มีอาร์คแต้มสีมีมาให้เห็นตัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อน ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลย เบ้ามือจับโครเมียม ทุกบานประตู ในส่วนของตัวกระจกก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะ จาก Honda มาให้ครบเลย คันนี้รู้สึกว่าจะติดฟิล์มมาให้แล้วนะจ๊ะ นี่ ในส่วนของด้านหลังเม็ดอาร์คด้านหลังก็กลมกิ๊กสวยเดิมโรงงานเช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ รถไม่มีตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ สภาพสวยหัวน็อตเดิม สวยกิ๊บมากๆ ตัวด้านหลังตรงนี้นะคะ ประตูด้านหลังก็จะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ความปลอดภัยมีมาให้ครบเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวยางล้อหลังกันบ้างตัวนี้นะคะ ก็ได้ยางปีใหม่อย่างที่แป๊บบอกนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นยางแม็กซีดนะคะเป็นตัวล้อแม็กสวยๆกิ๊บๆเลย เคาะฟังสีเบาบางมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะจ๊ะ ตัวนี้รองรับเชื้อเพลิงนะคะเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้หมดเลยนะจ๊ะ มาดูด้านหลังกันก่อนตัวนี้นะคะ ด้านหลังของเขานะคะสวดทรงก็คือสวยงามมากตัวนี้นะ ไฟของเขานะคะจะออกแบบเป็นตัว C นะคะ ซ้ายขวาก็จะเห็นนะคะ ไฟดูโฉบเฉี่ยวดูสวยงามมากนะ ไฟด้านหลังนี่กรอบไฟใหญ่ดีไซน์เก๋ไก๋มากๆสำหรับรุ่นนี้ ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบแบบปกตินะคะ เพราะก่อนออกรถเรามีช่างชำนาญการของเรานะ ตรวจเช็ครถนะ รอบๆคันมากกว่า สามสิบ รายการอยู่แล้วนะคะ ก่อนออกรถลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลย ในส่วนของด้านหลังก็จะมีกล้องติดรถมาให้พร้อมแล้วสำหรับตัวท็อปของเรานะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง ไอ วี Tech ตัวนี้สภาพสวยกิ๊บมาก เดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้ก็อย่างที่แป๊บบอกนะ สภาพสวยกิ๊บเลย ตัวล้อยางต่างๆนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ตัวยางก็จะเป็นยางแม็กซี่อย่างที่น้องแป๊บบอกนะคะ เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้น ได้ยางปีใหม่ดอกยางหนาร่องลึกสภาพพร้อมใช้งาน เดี๋ยวมาดูในส่วนของอีกฝั่งหนึ่ง สำหรับตัวนี้ประตูนะคะ อีกฝั่งนึงก็มีปุ่มล็อกเด็กนะคะ ด้านหลัง กระจกปรับไฟฟ้า ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม ตัวนี้นะคะนี่ด้านหลังของเขาก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำสวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาด full fit firm แน่นอน ตัวนี้นะคะ ตัวท็อปก็จะมีในส่วนของ ที่วางแขนมาให้ ที่วางแก้วน้ำมาให้ แต่ถ้ามีผู้โดยสารเราก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลย belt เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบ ตัวนี้ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ด้วย กว้างนะคะ ภายในของตัวรถคือ body ของเขากว้างมากๆ พื้นพรมต่างๆ สวยเดิม ใหม่กริบมากๆสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างจ้ะคุณลูกค้าคะฝั่งนี้นี่ให้เห็นเม็ดอาร์คกันแบบทุกซอกทุกมุมทั้งสี่บานประตูให้เห็นแบบเด่นชัดกันไปเลยว่ารถที่นี่เราเน้นรถสวยเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงาน ตัวนี้จะมีตะขอไว้แขวนได้เลยนะคะ ตรงนี้แขวนเสื้อ เสื้อผ้าแขวนของต่างๆนะคะ ตัวเบ้าเบ้าจับตรงนี้ก็มีมาให้ทั้งสี่ฝั่ง บานประตูมาให้พร้อม เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้กุญแจ smart keyless มาให้พร้อม นี่แผงประตูของเขาตัวนี้นะคะ สวยเดิม ตัวน็อตต่างๆ ซีลเดิมแน่นอน ตัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อน ในส่วนของกระจกคู่หน้าปรับออโต้นี่ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะได้ระบบ push start มาให้แล้ว พวงมาลัย multifunction ซ้ายขวา สามารถเซตได้เลยนะคะ มีปุ่ม Cruise Control ด้วย รับสายวางสาย มีมาให้หมดครบเลยสำหรับ Honda Civic แล้วก็ในส่วนของฝั่งเบาะคนขับก็จะปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมด แปด ทิศทาง ลูกค้าสามารถปรับระดับได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูความเดิมๆของตัวรถกันก่อน ตัวนี้ก็อย่างที่แป๊บบอกนะคะ สภาพตัวรถสวยเดิม ทั้งสี่บานประตูเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดกันไปเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดาน เครื่องพันแปดมาจัดตัวนี้ได้เลย ตัวนี้เนี่ยแป๊บซัดเครื่องฟังเสียงให้ดู เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึง ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเลขไมล์หน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ได้หน้าจอด้วยนะคะ หน้าจอระบบสัมผัสเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ หน้าจอจะกว้างประมาณ เจ็ด นิ้ว ได้มาตรฐานใหญ่ๆ ใช้งานได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ใช้งานได้ง่าย เดี๋ยวเถิบลงมาด้านล่างก็จะมีช่องใส่ของให้ด้วย คอนโทรลด้านหน้าของเขาแล้วก็ด้านข้างฝั่งคนขับก็จะออกแบบมาเป็นดีไซน์ของเขาสวยๆ แอร์เย็นเพลงเพราะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ แอร์ออโต้มีช่องเก็บของ เกียร์ออโต้ตัวนี้ก็จะได้เบรกมือแบบไฟฟ้ามาให้แล้ว มีเก๊กเก็บของด้วย ก็จะมีช่องชาร์จแบตตรงนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะมาชาร์จแบตได้ มีในส่วนของ power outlet มาให้ สิบสอง โวลต์ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์มาให้พร้อมตรงนี้สามารถชาร์จแบตได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นแบบสีดำนะคะ มีตัดด้วยสี bronze silver สวยๆ แบบลงตัว มีเก๊ะด้านหน้า มีมาให้พร้อมคู่มือนะจ๊ะ หน้าเล่มต่างๆก็มีมาให้ครบ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเบาะหนังสวยๆ กิ๊บๆ มาให้เลย ตัวนี้จะมีถุงลมประมาณ แปด ตำแหน่งนะคะ ความปลอดภัยของเขามีมาให้ครบเลย ตัวนี้ก็มีในส่วนของตัวกระจกให้ด้วย นี่ตัวกระจกต่างๆนะคะ มีมาให้พร้อม ไฟต่างๆด้านบนก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย กระจกต่างๆอยู่ครบ ก่อนออกรถก็มีการตรวจเช็คให้ ไฟด้านหลังฝ้าด้านบนต่างๆนะคะ ลูกค้าขาสวยเดิมใหม่กิ๊บสะอาดสะอ้านมากๆ ตัวนี้ เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะคะ นี่ตัวนี้เปิดประตูด้านหลังเปิดปิดนะคะ แบบ smart keyless ได้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนิดนึงสำหรับคันนี้นะคะน้องแป๊บให้ชมในส่วนของ ด้านหลังกันก่อนเลย เราใช้เพียงกุญแจรีโมทนะคะ ก็สามารถเปิดด้านหลังแบบนี้ได้เลย นี่ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวภายในตัวรถห้องเก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้นะคะ สภาพสวยกิ๊บกว้างขวางโอ่โถงมากๆสำหรับคันนี้นะคะ มีในส่วนของล้อสแปร์ยังไม่ได้ใช้งาน แม่ไม้แม่แรงประแจอะไรต่างๆ ก็มีมาให้ นี่ สวยเดิมซีลเดิมนะคะ ตัวนี้ซีลเดิมจากโรงงานจากศูนย์ Honda กันไปเลย มีไฟด้านบนให้ด้วย ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมโรงงานค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลย ว่ารถที่น้องแป๊บนำมาให้คุณลูกค้าเราคัดสรรรถมาให้ ซีลเดิมฝากระโปรงเดิม สภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ ตัวนี้ได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นี่ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเปิดห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าก็สามารถมาชมดูห้องเครื่องได้เลยว่าห้องเครื่องสภาพตัวรถสวยๆแบบนี้เลย ตัวรถนะคะ ทั้งภายนอกภายในสภาพด้านข้างของตัวรถก็คือรถยังสวยเดิม อยู่ครบในส่วนของตัวล้อเนี่ยแป๊บให้ดูตัวล้อนิดนึง ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะคุณลูกค้าค่ะ ตัวล้อเราก็ได้ตัวยางนะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่มาให้ทั้งสี่เส้นเป็นยางแม็กซีส ปี สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบสาม นะคะ ทั้งสี่ล้อเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กสี two-tone สวยๆ โคตรเท่เลยสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เราจะมีการตรวจเช็คนะคะน้องแป๊บต้องบอกก่อนว่ามีการตรวจเช็คจากบริษัทชีเชอร์ รถโดนใจมาให้แล้ว เพื่อที่จะตรวจเช็คว่ารถของเราได้มาตรฐานหรือเปล่า โครงสร้างเดิมหรือเปล่า ตัวนี้เราตรวจเช็คมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ลูกค้าสามารถมั่นใจในตัวโครงสร้างของตัวรถได้เลย ว่ารถไม่โดนข้าง ไม่โดนหน้า ไม่โดนข้าง ไม่โดนหลัง ไม่โดน ก็คือรถสวยเดิมนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คในส่วนของตัว คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยนะคะ สแกนเข้าไปได้เลย ก็สามารถตรวจดูได้ว่ารถสวยเดิม ทุกจุดนะคะ มันมี ห้า ดาว สี่ ดาว ถ้าสมมุติรถไม่สวยจริง ก็จะไม่ผ่านการตรวจของรถโดนใจตรงนี้อ่ะเดี๋ยวป้าพามาชมสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสภาพห้องเครื่องของตัวรถนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda VTEC หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย สภาพห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ตัวรถสวยเดิมมากคานหน้าเดิมนะคะ ตัวน็อตต่างๆ อยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะต่างๆ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลย ตัวฝากระโปรงต่างๆ หัวน็อตต่างๆ สวยเดิม เม็ดอาร์คคมสวยเรียงรายทุกจุด ลูกค้าสนใจนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ได้ตัว อี แอล ตัวท็อป นี่ใครอยากรู้ว่ารถเดิมไม่เดิมนะคะ เรากดแบบนี้เลย มันก็จะเป็นรอยแบบนี้นะคะ ก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถสวยรถเดิมแน่นอน ฝากระโปรงต่างๆ สวยเดิม มีมอกลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้ สวยกิ๊บเลยนะคะ ตัวน็อตซ้ายขวาเดิม ก่อนออกรถน้องแป๊บก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ ตรวจแบตเตอรี่ให้ก่อนออกรถลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถที่นี่ รถสวยแน่นอน สภาพสวยราคาสุดพิเศษ กิ๊บกิ๊บเลยนะคะ เครื่องพันแปดตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วย ใครที่ต้องการในส่วนของรถ Honda หัวใจหลักก็คือห้องเครื่อง ตัวห้องเครื่องเดิม สภาพตัวรถนะคะ ก็สวยเดิมแน่นอน ลูกค้ามั่นใจได้เลย เรามีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะคะสูงสุด สอง ปีให้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบ ใครที่สนใจตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บจะมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้ ชื่นชอบอยากจะได้ในส่วนของรถเก๋งซีดานขนาดกลางเครื่องพันแปดเป็น Honda Civic ตัว เอฟ ซี ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ตัวท็อป ตัวนี้ได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ตัวน้องสภาพสวยเดิม น้องแป๊บขายอยู่ในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวแป๊บมาแจ้งโปรโมชั่นกันอีกครั้งสำหรับเดือนนี้ ลูกค้าที่สนใจคันนี้เดี๋ยวมาชมโปรโมชั่นกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี รุ่นท็อปคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ที่แป๊บพามาชมวันนี้สำหรับใครที่สนใจกำลังมองหารถเก๋งซีดานขนาดกลางนะคะ ยอดขายดีมากตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าราคาออกห้างป้ายแดงหลักล้านแป๊บจัดคันนี้ในราคา ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้น ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ เก้าพัน บาทตลอดสัญญาผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดสำหรับใครที่สนใจแป๊บจัดโปรโมชั่นมาให้สำหรับเดือนนี้ จองเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับไปอีกโปรขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมาพร้อมกับบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล และจัดโปรโมชั่นอื่นๆมาให้อีกเพียบ สนใจก็สามารถโทรหาแป๊บโดยตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 ใครที่สนใจแป๊บฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะแป๊บด้วยนะคะ ฝากติดตามในช่องนี้ไว้ได้เลย หากดูคลิปไหนสนใจเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ วันนี้แป๊บต้องขอขอตัวลาไปแล้วค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย